แคนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟเมื่อก่อนเนี่ยเพลงนี้ตอนเด็กๆอะใครเคยได้ยินบ้างเจ๊ส้มเคยไหมบะบะโอบะบะบะโอบะเอาสิ ไม่ได้ไลฟ์หลายวัน บะบะ สวยสู้เจ๊ส้มไม่ได้ โพสต์มาแต่ละโพสต์นะโอ้ยฉันไม่เคยมีแบบ moment อะไรสวยๆอะไรอย่างนั้นอะเจ๊ส้มกระเทยบ้านนอกอะเนาะไม่เคยสวยไม่เคยมีอะไรสวยๆกับเขาอย่างนั้นหรอกไม่มีชุดแล้วหรูแล้วหลาอย่างเจ๊ส้ม นั่นนักร้องมาแล้วใช่ไหมน่ารัก ใช่ไหมฉันก็แบบธรรมดาฉันไม่มีไม่มีไม่เคยใส่ชุดสวยๆหรูหราเนี่ยฉันถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ฉันจะไปใส่ชุด ราตรีชุดแต่งงานอะไรไปเช่าแล้วก็ถ่ายแบบสวยๆเข้ามั่งอืมรอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน ทุกอย่างมันคือเปลือกค่ะนั่นแหละเราก็อยากมีเปลือกสวยๆฉันก็ชอบใครบ้างไม่อยากสวยเจ๊ส้มฉันก็อยากแต่งตัวสวยๆเนาะแต่เพียงแต่เราไม่เคยมีโอกาสอย่างนั้นอะเออใส่กระโปรงกระโปรงสวยๆโอ้โห มีเบานะเนี่ยเธออะ <laughs> อย่าอย่าคุณหนึ่งไป ไปแอมแคร์สวยเชียวไปแอมแคร์สวยเชียวอะไรแอมแคร์ อ๋อ บี เอ็ม เค อ๋อวันนั้นน่ะเหรอมันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ อุ้ยเห็นเจ๊ส้มเขาใส่แบบหืมกระโปรงบานแฉบอย่างเงี้ยไม่ต้อง รอหรอกพี่แต่ยัง ก็สวยนะ <laughs> ใส่ฟิลเตอร์ไงนี่